ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
จมลงสู่ผืนทราย และชีวิตใหม่ได้กำเนิดขึ้น ในสังสารวัฏแห่งชีวิตและความตาย มีแต่การลงโทษที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อความดีและความชั่วเสียสมดุล คำพิพากษาจะมาตามดุจเวรกรรม ไม่มีใครสามารถหนีพ้น ไรค่า เฮ้ย ข้าปฏิญาณจะตัดสินบาปและรักษากฎเกณฑ์ ไม่ว่าเส้นทางนี้จะยากลำบากแค่ไหน ข้าจะเดินตามมันไปจนสุดปลายทาง ตัวข้าจะล้างบางทุกสรรพสิ่ง เฮ้ย ฮะ ยะ เฮ้ย จนกระทั่งถึงวันที่ มนุษยชาติยืนหยัดอย่างไร้ที่ติ ใสสะอาดและไร้ซึ่งบาปอีกต่อไป